สวัสดีค่ะ ทิ้งตู้ไม้ค่ะทุกคน เสียดายเนาะ แต่ว่าจะจัดบ้านใหม่ สวยเนาะ สวยเนาะ
Beaucoup, beaucoup plus de ou de légumineux. Non, c'est les pois chiches, les lentilles, que la viande et ça peut remplacer la viande.
Mais il y a du, est-ce qu'il y a du jus dedans?
Fr, rubrique podcast.
Que maintenant, elle m'envoie des messages.
Et du 18 au 29 mars pendant les super pouvoirs de 9,90 €
ดอกสวย มาก
seulement chez Leclerc. Elle rhabillait toute leur tribu.
ธรรมชาติมากเลย
Police signalée sur votre trajet. Sur votre droite.
มาก็โตตา
Vous êtes arrivé.
วันนี้เราจะมากัสโตใช่ไหม Costco ใช่ไหม มาซื้อชีสไปกินนะคะทุกคน ซื้อของตุนไว้ของเยอะ เปิด 10 โมง ที่นี่ก็จะมีถุงอันนี้พกมานะคะ <laughs> ทุกคนก็จะรอเข้าห้าง เราทำบัตรสมาชิกนะคะทุกคน ปีหนึ่งก็ประมาณ 30 ยูโรนะคะทำไว้ดีมาก เพราะว่าของมันถูก ทุกคนข้างในอ่ะขายของเยอะมาก มีทุกอย่างนะคะ มีสร้อยเพชรสร้อยมุกโอ้โหแพงมาก มาบ่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีอาหารข้างนอกเนาะเราชอบกิน ชอบกินทุกอย่างที่ขวางนะ อุ้ยต้นไม้สวยอะที่นั่งดี อุ้ยอุ้ยทุกคนดอกไม้กลิ่นนี้หอมมากเลยอะดอกอะไรหอมมาก เดี๋ยวอ่านดูสิ อุ้ยคนจะเป็นเสื้อผ้า 23 ยูโรนะแล้วตัวนั้นเป็นเกง คือเรามาถ่ายบ่อยแล้วแหละ ร้อนก็มีรองเท้าอันนี้เนาะ 42อุ้ยแพงเนาะ เตาอบ เตาปิ้ง เตาย่าง ขายทุกอย่างนะคะ อันนี้เปิด 10 โมงคนก็มาเยอะเลยอะทุกคนปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนมีทุกอย่างมีกุ้งมีอันนี้อาหารทะเลอยู่นี้จะเป็นอกเป็ดนะคะ อกเป็ดองุ่นอะอร่อยมากที่แม่ย่าทำอะนี่นะอกเป็ดล้วนๆเลยไก่ดำ พวกแฮม ที่ฉันหอมอะไรย่างๆไก่ย่าง อร่อยนะทีเนี้ยทุกคน ดูดิยาวใหญ่มาก นี่แบบเล็กๆเหมือนแหนมตุ้ม ไม่รู้อะไรถ่ายไปงั้นแหละอุ๊ยใหญ่มาก อร่อยนะ เลือด เนี่ยไปต้มแล้วใส่ใน ใส่แทนเลือดหมูก็ได้นะ เนี่ยอร่อยของชอบทางมาซื้อชีสจ้ะ นี่ก็จะเป็นล็อกชีสนะคะทุกคน สะอาดนะ ชีสเนี่ยอร่อย ได้อะไรบ้างกินชีสจนอ้วนอันนี้เราเคยไปถ่ายแบบว่าโรงงานชีสเลยนะ ไม่ได้ใช้แอปเนาะดำสวย <laughs> รักตัวเอง อร่อยเอาไปย่างกับเนื้อไก่นะคะทุกคน สะอาดนะ
Bikini.
มีไส้กรอกอุ้ย ถ่ายมาทีไรก็ถ่ายนะ อุ้ย เนาะทุกคน อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ จะ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกขนมปังตัวนี้เป็นล็อกหมูล็อกไก่ ในนี้เป็นห้องเย็นห้องผลไม้ ดูพ่อบ้านดู โรคจิตน่ะ มีมันหวานมีอะไรแล้วเราจะเข้าไปในห้องเย็นนะคะทุกคนยืนนานไม่ได้หนาวมาก คนเห็ดใหญ่มาก เห็ด5 ยูโรนะ3 ยูโร5 ยูโร อันนี้บางทีเราถ่ายลงราคาแล้วมันปิดกั้นอ่ะ นี่มะเขือนะคะทุกคนโอ้ย ของเยอะแยะอันนี้อร่อยนะกะหล่ำ ถั่วลันเตาผัดตับ ตอนนี้มือฉันแข็งแล้วเนี่ยแตงกวาอย่างดีแพ็ค คือนี้อร่อยนะทำวิเนก อุ้ยข้าวโพดเท่าไหร่9 ยูโร 99แครอท นี่ถ้ามีตู้แช่แข็งอะตุนไว้เลยแต่ว่าบ้านเราอะมันอยู่ใกล้ตลาดมันง่ายไงเราไม่เลยไม่ค่อยแช่แข็งมากอุ้ยกระหล่ำหัวใหญ่มากอะ2 ยูโร 99มาทีไรก็ถ่ายคลิปทุกที ถ่ายไปอย่างนั้นแหละไว้ดู เฮ้ยกวางตุ้งเหลืองแล้วทุกคน <laughs> ไม่มีใครซื้อน่าจะให้เราฟรีเนาะ แต่ของที่นี่ถ้าเน่าถ้าอะไรเขาก็ทิ้งนะคะเขาไม่ให้คนกินฟรีหรอก เดี๋ยวปวดท้อง อุ้ย ขิง5 ยูโร 99นี่ ไม่ไหวแล้วหนาว นอก ถุงใหญ่ ดัดไม่ลืมอะไรนะอินทผลัม ไป ล็อกขนมเค้กคือจัดเป็นล็อกๆสะอาดเนาะ เข้ามาคือไม่มีกลิ่นเหม็นแบบกลิ่นหมูกลิ่นเนื้อเนาะกลิ่นปลาแบบไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ เราชอบมานั่งกินอาหารตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเนื้อนะคะทุกคน เนื้อหมู เอ้ยเนื้อวัวเนื้อหมูตรงนู้นไกลๆอยู่ห่างกัน จะบอกว่าเนื้ออันเนี้ยนุ่มมาก ในร้านจีนก็มีนะ ถ้าแพ็คแบบนี้เนื้อนุ่มอร่อย โอ้ยน่าไปทำน้ำตกลาบ เนื้อมีหลายแบบนะคะทุกคน แล้วแต่เราจะชอบกินแบบไหน นี่กระดูก เนื้อติดกระดูกเออนี่สันใน อันนี้ล็อกหมูเข้ามาล็อกชีสเหมือนเดิม ชิมทุกอย่างแต่ว่าบางทีกินไปก็ลืมชื่ออันนี้ชีสมีมะละกอข้างบนนะทุกคน
Fromage papaye.
ไอ้กลิ่นแพะอ่ะมันจะเหม็นกลิ่นแกะอะไรอ่ะ <laughs> ชีสแพะอ่ะเหม็นมากเหม็นปากเลยอ่ะ นั่งเล่น ระเบียงข้างนอก เป็นน้ำ ไปล็อกไวน์นะคะทุกคนมันฉันกระดิกตาขวาแบบ3 วันแล้วอะโอ้ยใหญ่มาก ระวังแตก299 ยูโรทุกคน แบบล็อกไวน์นะคะเราจะเอาไวน์อร่อยไวน์ดีไวน์แพงอะไรมีหมด ชิมได้ทุกไวน์ เพราะว่าไม่รู้รสชาติ แชมเปญไวน์ ที่ฝรั่งเขาก็จะมีไวน์ในบ้านทุกคนนะคะเพื่อต้อนรับแขกเวลาแขกมาเยี่ยมก็มีไวน์มาฝากอีกนะคะทุกคน คือหอมแฟบอ่ะ นี่นะคะ ที่ซักผ้า9 ยูโรโอโม่หอมเนาะ ทิชชู่ซักผ้าตรงนั้นเป็นล็อกขนมล็อกอะไรเยอะแยะเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่ล็อกเนยนะคะทุกคน มีของให้เราชิมแต่ละล็อก ดูไข่เท่าไหร่ กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน อันอาหารไอไก่ทอดอร่อยนะของ CP อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกาแฟนะทุกคน
Ah, il n'y en a pas de normal.
กาแฟนัวกาแฟกะละเม่น
Ça sent.
เดี๋ยวจะมาชิมกาแฟนะใครอยากชิมอาหารตรงนั้นก็ไปชิม
En fait, c'est la.
แม่ คือโอเคนะทุกคน กาแฟไอ อะไรนะเฮเซนัทอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ วอลนัทหรือเฮเซนัทนี่แหละ อันนี้เป็นพวกวิตามินคอลลาเจนนะทุกคนขมิ้นอะไรมีหมดเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาเดี๋ยวจะซื้อไปขาย <laughs> จะเอายี่ห้อไหนมีหมด คือไม่กล้าถ่ายใกล้ๆนะดูวิตามินนะคะ คอลลาเจนนะนี่เป็นโปรตีนเวย์นะออกกำลังกายอ่ะ ซื้อช็อกโกแลต ดูดิอู้ เราก็ได้ชีสอันนี้มานะคะ อันนี้ก็คือเอาไปให้แบบว่า ครอบครัวนะคะ ปาร์ตี้ชีส มีนี้ นี้ โอเค แล้วคิดตังค์ เข้าห้องน้ำนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าห้องน้ำก็สะอาด ตรงนี้มีที่วัดตาวัด คอนแทคเลนส์ดีเนาะ เฮ้ยที่นอนฉันก็อยากเปลี่ยนเนี่ยมีล็อกเกอร์น้ำสะอาดนะคะทุกคน โถส้วมลอย ดีเนาะ สีมิเนียมอะ เป่ามือนะคะ มากดเลือกเอาของ จะเอาไอ้ ไก่ กับกินมันฝรั่งอีกแล้วอะ <laughs> ตั้งแต่ไปเที่ยวบ้านแม่อะ โค้ก วันนี้ร้าน เดี๋ยวช่วงบ่ายๆอะคนจะเยอะอันนี้เรามาแต่เช้า เห็นไหม ใหญ่มากเลยอะเหมือนแมคโครไทยอะ เหมือนอีเกีย ที่คิดเงินเขาสะดวกสบายนะวางตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปยืนถือถุงเนาะ ยืนถือถุงแล้วคิดเงินอะเนาะยุ่งยาก เท่าไหร่ทุกคนมาดูซิ11 ยูโรถูกนะ ไปรออาหารตรงนู้น ซูชิก็อยากกินนะถูกมากเลยอะซูชิ พิซซ่าน่ากินมากทุกคน เรามารอเอาอาหารแล้วเขาก็จะเตรียมแก้วเดี๋ยวเราไปกดน้ำตรงนู้น นี่บรรยากาศนะคะ กดน้ำ เอาแก้วตั้งนี้ก่อนเอาตั้งตรงนี้นะทุกคนแล้วมันก็เรามากดน้ำนะคะทุกคนจะได้แบบ คนจะได้ไม่มาเอาแบบเยอะเกินไป มันผสมอะไรให้ฉันวะเนี่ยไม่เอาไม่น้ำแข็ง ก็โค้กตรงนี้แล้วก็มากดน้ำนะคะทุกคน นั่งกิน ชีวิตอยู่กับมันฝรั่ง <laughs> ปลาแป้งโอ้ย ตอนเช้าที่บ้านเรากินโจ๊กข้าวต้ม อร่อยมากไม่มีน้ำมันเลยอ่ะ โอ้ยใหญ่ๆทุ่มๆมาทำไมแค่นี้ลืมกดซอส อร่อยมาตรฐานค่ะ นางบอกว่าถ้าถ่ายรูปนางต้องให้ขนเอาขนออก เดี๋ยวนางไม่หล่อลงโซเชียลอะไรเงี้ย อร่อย เออวันนี้กินของอร่อยอ่ะ เนาะไม่มันอ่ะ น้ำมันไม่ติดมือเลยอ่ะ พิซซ่าก็อร่อย กินก่อนทุกคนค่อยลด กินแต่แป้งกินแต่ชีส ค่ะ เตรียมตัวไปวัดไทยต่อนะคะทุกคน ใส่ใจเนาะ ไปวัดไทยต่อนะคะทุกคน ไปเดินทางความสุขเนาะ ที่รัก ไอ้พูดเพราะไหมไอ้พูดที่รักทุกคำเลย
Et vous vraiment vous échapper.
ดอกไม้
Et aujourd'hui,
ตอนนี้ต้นไม้กำลังเขียวแล้วเนี่ย บางต้นก็ยังไม่ออกดอก ต้นอะไรไม่รู้อ่ะดูดิ
Dans 1,5
ต้นอะไรอ่ะ
Dans 200 mètres.
คือเราถ่ายอาจจะไม่สวยนะ ดูดิ ดอกไอ้นี้เต็มเลยอ่ะ มาการเร็ตใช่ไหม ช่วงนี้หน้าร้อนก็จะมีเซียก เซียกคือสวนสัตว์ การแสดงสวนสัตว์
Qui est en tête avec 5 bonnes réponses.
ปิดอยู่ต้องคอก่อน ไม่ เดี๋ยวไอ้ลงไปเปิดก่อนถ้างั้น เดี๋ยวลงไปเปิด